สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรา และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ เช้าวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ผมก็จะมีข่าวอยู่ 3 ประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่ 1 นะครับ วันนี้นะครับ ทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ บอกว่าประกาศหยุดยิงอีก 1 เดือนนะครับ ประกาศหยุดยิงนะครับ หยุดยิงไม่จริงนะครับ พี่น้อง หลอกลวงชาวโลกนะครับ ข่าวประเด็นที่ 2 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม ขออภัยนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 คณะครูและนักศึกษานะครับ ในรัฐพม่านะครับ ก็ออกมาประท้วงนะครับ ประท้วงกบฏมินอ่องหล่าย และลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ข่าวประเด็นที่ 3 นะครับ มีคนร้ายนะครับ ได้เอาระเบิดไฟฟ้า เอาระเบิดไปโยนใส่นะครับ บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ เมืองหมู่เจนะครับ พี่น้อง ทำให้ผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บไปนะครับ นะครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย หรือว่าพลเอกจ่อมินทุนนะครับ ซึ่งเป็นทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ได้ออกมาหลอกลวงพี่น้องชาวไทยใหญ่ ชาวพม่าและชาวโลกนะครับ ให้สับสนและงงกันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันนี้นะครับ วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครับ ทางโฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย ชื่อพลเอกจ่อมินทุนนะครับ ก็ได้ออกมาแถลงข่าว บอกว่าทางกองทัพพม่าหรือว่ากองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ จะหยุดยิงไปอีก 1 เดือนนะครับ พี่น้อง หยุดยิงไม่จริงนะครับ หยุดยิงของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ หยุดยิงหลอกลวงชาวโลกและพี่น้องคนในประเทศของตัวเองนะครับ หยุดยิงของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนั้น มันไม่ใช่หยุดยิงนะครับ พี่น้อง มันจะยิงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็หลายๆ ครั้งมาแล้วนะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้ประกาศหยุดยิงนะครับ แต่ก็เสริมกำลังเข้าโจมตีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับ ไม่หยุดไม่ยั้งนะครับ เช่นในพื้นที่รัฐกะฉิ่น ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง และในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดง ณ เวลานี้นะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายก็เข้าไป โจมตีอย่างหนักนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ ต้องหนีการสู้รบ หนีภัยสงครามเป็นจำนวนมากนะครับ พี่น้อง เห็นไหมครับ ถ้าหยุดยิงจริงนะครับ มันคงไม่ไปโจมตีรัฐอื่นๆ นะครับ นี่ก็เป็นแค่ข้อแถลงข่าวนะครับ หลอกลวงพี่น้องชาวไทยใหญ่ ชาวพม่า และกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ และหลอกลวงพี่น้องชาวโลกชาวต่างประเทศนะครับ มีใครเชื่อไหมครับวันนี้ว่ากองทัพกบฏมินอ่องหล่ายหยุดยิงนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ผมไม่เชื่อนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เป็นแค่เล่นละครนะครับ หลอกลวงชาวโลกนะครับ บอกว่าให้ชาวโลกเข้าใจว่าทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายจะหยุดยิงกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับ พี่น้อง ก็ประมาณนั้นนะครับ แค่เล่นละครหลอกลวงชาวโลกนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับ การประกาศหยุดยิงของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ผมจะมาสรุปให้นะครับ พี่น้อง ทางพลเอก จอมินทุนนะครับ โฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายจะไม่เข้าโจมตีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เป็นเวลา 1 เดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เป็นเวลา 30 วันนะครับ พี่น้อง ประกาศปุ๊บนะครับ วันที่ 1 เข้าไปโจมตีรัฐกะเหรี่ยงแดงทันทีครับพี่น้อง เห็นไหมครับ มันเพิ่งแถลงข่าวปุ๊บ มันก็ส่งลูกน้องไปถล่มรัฐกะเหรี่ยงแดงแล้วนะครับ ส่งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบนะครับ เข้าไปถล่มในรัฐกะเหรี่ยงแดง ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้หนีการสู้รบเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้นะครับ ก็ความแถลงข่าวของ จอมินทุนนะครับ โฆษกกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายไม่น่าเชื่อถือนะครับ และไม่น่าไว้ใจอีกต่อไปนะครับ พี่น้อง ครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ พี่น้อง ก็เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทางคณะครูและนักศึกษานะครับ ที่อยู่ในรัฐพม่าครับพี่น้อง นั่นก็คือนครย่างกุ้งนะครับ ได้รวมตัวกันนะครับ ออกมาประท้วงนะครับ ทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ บอกว่าให้เปิดเทอมนะครับ ให้มีการเรียนการสอนนะครับ เนื่องจากวันนี้ในประเทศพม่าและรัฐต่างๆ นะครับ มีการเปิดเทอมเปิดโรงเรียนไปแล้วนะครับ เปิดมหาวิทยาลัยต่างๆ ไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิดแบบ 100% ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ทางคณะครูและนักศึกษานะครับ ที่อยู่ในรัฐพม่า นครย่างกุ้งนะครับ ได้สวมใส่ชุดเครื่องแบบ เสื้อสีขาวนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ผ้าซิ่น ผ้าถุงนะครับ สีเขียวนะครับ ใส่ผ้าซิ่นนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่สโลงนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ พี่น้อง ก็ไล่รวมตัวกันออกมานะครับ เดินตามท้องถนนนะครับ ประท้วงทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ การออกมาประท้วงกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายครั้งนี้นะครับ ในรอบเกิน 100 วันแล้วนะครับ ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจนะครับ คนที่เข้ามาร่วมก็มีจำนวนมากนะครับ พี่น้อง เช่น คณะครูนะครับ ที่ถูกทางกบฏมินอ่องหล่ายไล่ปลดออกจากราชการแล้วนะครับ และพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ นะครับ เช่น พนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับรถไฟนะครับ และบุคลากรทางการแพทย์นะครับ รวมถึงข้าราชการอื่นๆ หน่วยงานของรัฐนะครับ ก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวนะครับ ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่เข้ามาชุมนุมกับกลุ่มนักศึกษาและคณะครูนะครับ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าไม่กลัวถูกจับ หรือว่ากลัวถูกทรมานนะครับ เนื่องจากตัวเองนั้นเคยเป็นครูนะครับ สอนหนังสือให้น้องๆ นักศึกษานะครับ แต่วันนี้นะครับ ได้ถูกทางกบฏมินอ่องหล่ายไล่ปลดออกจากราชการแล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ คุณครูคนนี้ก็เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มน้องๆ นักศึกษานะครับ ที่ในนครย่างกุ้งแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นที่มาของการปลดออกราชการของคุณครูท่านนี้นะครับ ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นว่าอย่างนั้นนะครับ พี่น้อง ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ไล่ปลดข้าราชการหน่วยงานของรัฐต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพยาบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานต่างๆ นะครับ ได้ถูกปลดไปประมาณ 17,000 คนนะครับ เกือบ 20,000 คนนะครับ ทางลูกน้องกบฏมินอ่องหล่าย ได้รับความสั่งจากลูกพี่มินอ่องหล่ายนะครับ ไล่ปลดข้าราชการของรัฐออกทั้งหมดนะครับ เกือบ 20,000 คนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่น้องก็เคยได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาเล่าให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ทางกลุ่มคณะครูและนักศึกษาที่อยู่ในรัฐพม่าหรือว่านครย่างกุ้งนะครับ ที่ออกมาประท้วงกันวันนี้นะครับ ก็มาเรียกร้องให้ทางกบฏมินอ่องหล่ายให้เปิดโรงเรียนนะครับ พี่น้อง เปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ต่างๆ ทั่วประเทศพม่านะครับ ให้กลับมาเรียนหนังสือเหมือนเดิมนะครับ ก็ออกมาเรียกร้องนะครับ เนื่องจากวันนี้ยังไม่มีการเปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศแบบ 100% นะครับ แต่ก็เปิดไปบ้างแล้วเป็นบางพื้นที่นะครับ พี่น้อง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ข้อเรียกร้องของคณะครูและนักศึกษานะครับ ที่ออกมาประท้วงทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อนะครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ นั่นก็คือเมืองหมู่เจนะครับ พี่น้อง วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง ก็ได้มีคนร้ายนะครับ ไม่รู้เป็นกลุ่มไหนหรือว่ากองกำลังกลุ่มไหนนะครับ ก็ได้เข้ามาโยนระเบิดใส่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในพื้นที่เมืองหมู่เจนะครับ รัฐฉานภาคเหนือนะครับ ก็เวลาก็ประมาณ 8 นาฬิกายามเช้านะครับ ที่เมืองหมู่เจนะครับ จากเหตุการณ์คนร้ายนะครับ มาโยนระเบิดใส่ผู้ใหญ่บ้านในเมืองหมู่เจแห่งนี้นะครับ พี่น้อง ทำให้ผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บไปบ้างนะครับ พี่น้อง แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในเมืองหมู่เจแห่งนี้นะครับ ก็ปลอดภัยดีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ เราจะมาดูเหตุการณ์นิดหนึ่งนะครับ พี่น้อง ตั้งแต่กบฏมินอ่องหล่ายยึดอำนาจนะครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของเรานะครับ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเมืองหมู่เจ เมืองสีป้อ เมืองจอกแม หรือว่าเมืองน้ำตู้นะครับ พี่น้อง รัฐฉานภาคเหนือแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ วันนี้ก็ยังไม่สามารถจับกุมผู้ที่มาวางกับดักระเบิดได้ หรือว่าคนที่เข้ามาวางระเบิดได้นะครับ เนื่องจากมีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลังของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายเต็มไปหมดนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ ในกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ กองกำลังมีมากจริงๆ ครับ ในพื้นที่รัฐฉานเหนือแห่งนี้นะครับ เนื่องจากเป็นเมืองที่เศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับ ถ้าไม่มีโควิดเข้ามาวุ่นวายนะครับ ก็ติดกับชายแดนจีนนะครับ การค้าขายก็ค่อนข้างดีครับพี่น้อง มีรถราเข้าออกตลอดนะครับ ก็รถ 10 ล้อหรือว่า 12 ล้อนะครับ ก็ถือว่ามีการค้าขายที่ดีนะครับ เมืองมูเจ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ เป็นเมืองหลวงภาคเหนือครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงภาคเหนือของไทยใหญ่ ติดกับประเทศจีนนั่นเองครับ ครับ จากเหตุการณ์คนร้ายมาโยนระเบิดใส่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านในเมืองมูเจครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ พี่น้อง โชคไม่ดีก็คงตายไปแล้วนะครับ ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ